สวัสดีนะครับผม ก็ วันนี้นะครับมีลูกค้าจะเอาเครื่องมาเปลี่ยนเป็นฝาข้างเจ้าโลกนะครับตอนนี้ยังใช้งานได้ปกติใช่ไหมพี่ ก็ของเดิมมันเป็นเจ้าพลังนะครับนี่นะครับ ก็ดูสังเกตได้ง่ายนะครับ เจ้าพลังนะครับนี่ ปั๊มน้ำมันเครื่องจะอยู่เสมอเลยอยู่หน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเจ้าโลกนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้อยู่ข้างใต้นะครับเป็นเจ้าโลก แต่ว่าไอ้นี้ เอาเป็นฝามือสองใช่ไหม โอเคนะครับ ก็เอา <laughs> จับตรงไหนก็หลุดหมดเลยพี่ <laughs> ก็อันนี้ ก๊อก อันนี้พี่เขาบอกว่าปิดตรงนี้แล้วไอ้ตรงนี้มันไหลมันยังไหลออกอยู่ใช่ไหมเลยทำก๊อกนี้เลย
ไล่มานี่ไง
<laughs> อ๋อครับ
จะเปลี่ยนไส้ไง
อ๋อเปลี่ยนไส้
ครับจะเปลี่ยนกองไง
อ๋อคือน้ำมันมันไหลเลย
เพราะว่าน้ำมันมาลงมานี่ด้วยไง
อ๋อโอเคนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นรถเดิมเนาะไอ้ไปใส่แต่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องที่เป็นเจ้าพลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องรื้อนะครับข้อเหวี่ยงออกมาตัดนะครับ แล้วก็แคมนะครับ แคมเอามาผ่าหัวนะครับ เพื่อจะใส่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่างลองติดสักหน่อยไหม น้ำมันขึ้นดีอยู่
น้ำมันไม่ขึ้นเลย
โอ้ไม่ขึ้นเลย
โอ้ดังระงม
เนี่ยน่าเบื่ออย่างนี้นะพี่เจ้าพลังอะปัญหามันจุกจิกจริงๆนะพวกปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ย นั่นแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองติดให้ฟังเสียงก่อนนะครับ นะครับมาเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ
ที่พ่นใหม่ไหมน่ะ
ใช่เฮ้ยอะไรอยู่ใน
หลายคนน่ะ
เอ้า แม่เงียบดีจังพอ พอ น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูมันเป็นมานานเนี่ยไม่ขึ้นอ่ะแล้วเพิ่งเป็น
จะทำแล้วเนี่ย
เราอ๋อ เอ้าโอเคดีนะที่ว่ายังไม่ฝืนนะพี่แต่ฝืนนะเดี๋ยวเรียบร้อยเลยจะคอวงก็เวียง เดี๋ยวมันต้องถอดข้อมาวัดก่อน
มันมีอาการมานานแล้วครับแต่เวลาผ่อนมันจะลง
อ๋อผ่อนลงแล้วถ้าเร่งแรงก็ขึ้น อ๋อ
ทีนี้ลูกปืนมันไม่ดีไงผมก็เลยไปเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยน คือข้างในรถหมดเลย
ก็คือมันก็ยังถือว่าเงียบนะเนี่ยระดับเนี้ยเจ้าพลังถือว่าเงียบนะพี่บางคันเนี่ยโอ้โหแค่หมุนนี่โครกโครกเลยนะเสียงบางคันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับ เป็นไงช่าง ตอนนี้ก็รื้อมาแล้วนะครับนี่ อันนี้รอยเขากลึงนะครับกลึงคล้ายๆเหมือนว่าใส่ซินหรือเปล่า ที่ปากมือหมุนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ บูทน้ำมันเครื่องนะครับ มันมีบูทมาไหมเนี่ยช่าง บูทตัวเนี้ย เหมือนเขาจัดบูทมาแล้วมันหลุดหรือเปล่า เนี่ยปั๊มน้ำมันเครื่องก็ใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ มันน่าจะมีบูทมานะแต่ถ้ามีก็คงไม่ได้ครับเพราะว่ามัน โคตรนะครับเนี่ย มันไม่กลม นี่นะครับ ก็ตัวนี้มันจะไม่ค่อยจบนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาข้างเป็นเจ้าโลกเลยนะครับ นี่ แล้วก็แผ่นกระเดื่องขุดเรียบร้อยนะครับ ข้อไปแล้วป่ะ โอ้โหเริ่มแล้วเนี่ย ใกล้จะละลายนะครับชาร์ปนะประการแบบนี้นะครับต้องดู เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นไปเลี้ยงนะครับนี่นะครับลองดูรอยนะครับ
1.25เลย
ไม่เป็นไรเจียได้อีก 3-4 ที อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยว เอาลูกปืนออก เดี๋ยวผมจะเอาไปตัดข้อก่อนนะครับแล้วแคม ขาด้วย โอเคนะครับผม นะครับ ที่ผมดูเมื่อกี้นะครับที่ว่าข้อมันเริ่มลายนะครับ ก็ ผมวัดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ หลวมแน่นอนนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ เนี่ยนะครับที่วัดได้ ถ้ามันพอดีมันก็จะอยู่มานี้ครับ25นะครับ เผื่อนิดหน่อยก็ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ คือข้อที่ใช้งานปกตินะครับ แต่อันนี้มันไปเยอะนะครับ หรือไม่ก็จะต้องอยู่ประมาณนี้เลข0หรือประมาณนี้นะครับถึงจะใช้งานได้นะครับ นี่มันหวดไปเยอะนะครับตอนนี้คือเหมือนว่ารอยมันกินลงไปนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ว่าน้ำมันเครื่องเวลาร้อน แล้วมันลงเองนะครับ มันก็เกี่ยวนะครับแบบนี้นะครับ มีผลเลยแหละนะครับเกี่ยวเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องเจียข้อใหม่นะครับแล้วก็ตัดข้อนะครับ ผมจะตัดอยู่ ประมาณ19 มิลนะครับ ค่าปกติมาตรฐานนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขอเวลาตัดข้อแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเจียข้อให้ใหม่นะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันหลวมเยอะนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้ผมเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับค่าที่ได้ เห็นอย่างที่ผมบอกนะครับศูนย์นะครับเนี่ย นิดๆนะครับ เนี่ยผมจะเผื่อประมาณนี้นะครับ เนี่ย ผมเจียแบบผมไม่ต้องใช้ชาร์ปไม่ต้องใช้ก้านนะครับผมก็จะเผื่อระดับนี้เลยนะครับ ก็เห็นว่าโอเคทุกตัวนะครับ บางคนเขาเจียเขาต้องใช้ก้านนะครับผมไม่ต้องนะครับ ผมเผื่อไว้เลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ขัดเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะไปอยู่ เดี๋ยวผมนับไซส์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นข้อเหลือ 1.50 นะครับ ก็ยังได้อีก3ที เฮ้ยยังได้อีก2ทีนะครับเจียอีก2ที ผมมีชาร์ปไซส์ไล่ถึง200เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตเอาไปล้างนะครับเดี๋ยวให้น้องๆเอาไปใส่เลยนะครับผม นะครับ ใส่ข้อเรียบร้อยเป็นไงน้อง
ยังไม่มีขัดก็เป็น
ล้างยังข้อ จะออกหมดไหมน่ะ
หมดภาพเลย
ฮะ เป็นไง ขี้เนี่ยมันสะสมอยู่ข้างในเนี่ย เอ้ยติดเลยวะ ช่าง
ก็ฝามันติดนี่
เฮ้ย
วาล์วเลย อัดวาล์วเลย
มันไม่ฝืดนะวะ
มันอัดวาล์ว
ฮะ
อัดวาล์ว ก็ฝาไม่ได้เอาออกอ่ะ
มันใช่เหรอการเนี่ย ดูใหม่เลยช่าง อยากเห็นโยกดิใส่การวาวไว้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่เนี่ย รถวาล์วไม่ได้ขายไม่อะไรได้แจกวาล์ว
เขาเขย่าดูเลย ใช่ไหม ไม่ใช่อะ การฝืด
เดี๋ยวเพราะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ชาบอะชาบที่ก๊อกก๊อกนิดหน่อยหน่อยเลย เอาชาเบอร์อะไรมาใส่
เฮ้ยวางไว้ ดูด้วยเอากล่องมา
1.50
เอากล่อง
เฮ้ยใช่ปะ 1.50นะ
เออเฮ้ยเฮ้ย
เออ
นี่125
เอาก็บอก 1.50
แล้วใครมาไว้ตรงนี้
เออ ก็เดี๋ยวมันก็ก๊อกก๊อกอยู่ในคอนๆเนี่ยแต่มันไม่ใช่เนี่ยลองดูใหม่ลูกปืนเนี่ยฝืดเนี่ย ไม่ใช่อาการไม่ใช่อาการสปริงไอ้นั่นไอ้น้อง ลองเคาะไอ้ตรงนี้เข้าไปอีกดิ มันเหมือนว่าไอ้เม็ดลูกปืนตัวเนี้ยมันเข้ามีสุดบ่า
อืม
ใช่ไหม
น่าจะนะ น้องตอบ
ลองแก้มาแก้ไขได้ก่อน แก้ไขอย่างนี้ก่อน
ลองปอน
อ่ะ
ต่อแค่
เอาไม้มาหาไม้มา โอ้ แรง
เก๋ไหม
มันฝืดอะไร เอาแกะมาก่อนเอาลูกบาลานออกให้หมด ช่างมันผิดปกติอย่างนี้ไม่ใช่หมุนไม่ไหวแล้ว เราประกันได้เลย คุณต้องจับอย่างนี้ได้เนี่ยโมเนี่ยโอ้นี่ไม่ไหวเลยเนี่ยเห็นไหม มันต้องฝืดอะไรสักอย่างเนี่ย
ขันกันแน่นเลย
ฮะ
ขันกันแน่นเลย
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาลื้อดูแป๊บหนึ่งดูนะมันฝืดอะไรนะครับ นะครับเป็นไงเจอปัญหาแล้ว
เดี๋ยวไม่น่าแล้ว
เป็นที่
ตรงสะพานพูดไง
บูทมันแน่น ก็เดี๋ยว คล้ายๆเหมือนว่าไอ้ตัวนี้มันหมุบไปหน่อยนะครับ อ่ะจับเอาใส่ให้เหมือนเดิมไหม อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะต้องกลึงนะครับกลึงเฟือง ไม่ใช่กลึงบูทดีวะ จับก่อนดิอันนี้มันหมุบไปหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองกลึงตัวนี้ดีกว่า เนี่ยกลึงเบ้าให้มันยุบลงไป จะดีกว่านะครับเพื่อให้มันยืดออกไปนะครับ เวลาขันน็อตแน่นปุ๊บมันจะฝืดเมื่อกี้ขันแน่นแล้วใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับผม นะครับ สรุปแล้วเป็นที่อะไรกันแน่ช่าง ฮะ
ก้านนะ
ที่คราวนี้พอเราไปเจียชาร์ปตึงขึ้นนะครับ มันก็ ไปบีบชาร์ปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะมันเป็นยังไงนะครับ นี่ให้ดูตัวนี้ ก็ ที่ตอนที่ว่ารื้อทำเครื่องกันนะครับ เนี่ย ตอนที่ว่าตอกออกอะ่ะบางทีเราไปตอกโดนตรงนี้เยินนะครับพอเยินปุ๊บนะครับคราวนี้เวลาเราใส่ชาร์ปใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ชาร์ปมันจะไม่สนิท นะครับมันก็เหมือนว่ามันจะอูมขึ้นหน่อยนึงเวลาเราอัดแน่นปุ๊บนะครับมันจะฝืดนะครับลื่นไหม กัดฟันด้วยนะวันนี้ ไม่ต้องกัดแล้วนะ ก็เลยไปเจียนะครับเจียออกหน่อยตรงนี้นะครับ หายเลยนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ก็ปอกลูกแหวนพี่เขาก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับก็อันนี้ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ
มันดูไปด้วย
อันนี้ฝาข้างใช่ไหม
แต่ยังมันใส่ยังไม่ได้เนี่ย
นี่ ใช่ฝาข้างเราปะเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเนี่ยนะ
อันนี้ฝาข้างนะครับก็เป็นฝาเจ้าโลกนะครับ นี่นะครับอันนี้ใช้ขากาวนาของเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนลูกปืน โปโลนะครับน้ำมันนะครับ แล้วก็มันจะมีคลิปล็อกตัวหนึ่งแล้วก็มีสปริงนะครับบางคนลืมใส่นะครับคราวนี้ลืมใส่ก็น้ำมันเครื่องก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ
ดูลงเรื่อยเลยนะ
ฮะ
ดูลงเรื่อยเลยนะ
ฮะ
ดูไปเรื่อยเลยนะ
จะหันแน่นมากเลย ถามคนทำหน่อย เป็นไง ลื่นยัง ไหนขอลองหน่อยดิ นี่นะครับลื่น อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับน้อยตัวไม่ใส่เลย น้องไม่ใส่ตัว เขาตีก่อนตีก่อนตีก่อนตั้ง ลองหมุนดูดิว่าปั๊มน้ำมันมันแรงไหม นี่มาแล้วนะครับ นี่แค่ควงนะครับ เอา มันมีคนเร่งเหรอ
อ๋อกูก็ยักหน้าโอ้ยไอ้เหี้ยนึกแวะนู่นนี่
นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคพอ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับ เดี๋ยวจะค่ำนะครับ ไอ้นี้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งที่ทางนี้
อ๋อเดี๋ยว ได้โอเค ก็เดี๋ยวพี่จะไปถามเรื่องพี่มาจากไหนนะ
มาจากอุทัย
อุทัยโอ้โหมาตั้งแต่กี่โมงเลยพี่
ตี 5:30
ต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวหลง <laughs> กลับค่ำไม่ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ